อืมทองผ้าคือสีผ้าค่ะแต่ลอยนะ กับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี
ชมมาซื้อเทิงผ้าอยู่ดอก
เอฟ ซี ทางแฟนทุกท่าน สบายดียามแรงพี่น้องเอ้ย พบกับสองน้องนี่นี่
โลกนะเบิ่งในติ๊กต็อกนะสิมันสิน้อยน้อยแบบไปเบิ่งไปเบิ่งเนาะ
เอาสบายดีป่ะลุงลูก
สบายดีป่ะลุง
ไปเอาเนาะ เมื่อบ้านหาดสีเขียวของใดนี่ มาหน่อยมานำ
บ่วงมาก
มามาสบายดีป่ะลุงก่อนสิ ปลดเกือบเองสิหน่อยนะ เบิ่งเด้อญาติมีหมดแรงไพ่เด้อ มานำเอื้ออยากมาเบิ่งอยากมาเบิ่งหมูน้อยว่าซั่น
บอลบอลบอกว่า น้อยใหญ่ แม่นั่นแหละ
อยากมาเบิ่งหมูน้อยก็เลยเอามานำ
โอ้พอได้บ่วงหน่อยมา
มาสินอนอยู่พี่บ่ลอย
อืมค่ะ
น้อง
อาหาหมัดยางหัดผมพอ แล้วก็หมัดคุณจะ
เออเล่นน้ำเอื้อแล้วบางคำอย่าฮุบเด้ออย่าฮุบดินเด้อ บาดีปลาลุงเห็นอะไรบาดีปลาลุงไว้ ไม่ โมเมนต์โมแดงมาหน่อยไปบุดูนะ ใส่เกิบเนี่ยตี้เฮ้ย
นี่อยู่ในเซลต้องเก็บมัน
ยังเลี้ยงควายอยู่ เลี้ยงอยู่กลางบ้าน เรียบพอดาเพิ่นยังไปเกี่ยวหญ้าไม่งัว พอดามาจังสิพาลง บ่มีผู้เบิ่งควายเนาะ ไปยังนะ หญ้าหิวเมื่อยหญ้านะลูก อันขนมมกก็มักอันเงาะนะ กระตุ้นนอกนะออก บ่ทงสีแดงแล้วก็ขนมยังน้ำตาลเอามือลูกน่ะน้องไปเลยทันได พี่มาถ่ายอีร้อยอยู่พี่มา พี่มาเล่นน้ำเตี้ยพี่ไว้ บอกไปน้ำเบื่อเด้อมาถ่ายอยู่พี่เด้อ เอาไปรถส่งน้ำตาลกันลูก หมูเพิ่น หมูเรื่อยๆ <laughs> ไว้ได้เขินอาสบายดีป่ะลุงไว้ คนหูไว้ ไม่ว่าตัวไม่ไม่ว่าสัสบายดีป่ะลุงไว้ อันนั้นเออเลยเตี้ยสิสบายดีป่ะลุงซ่อมเตี้ยสบายดีป่ะลุงซ่อมซ่อมซ่อมอันเตี้ยสบายดีป่ะลุงไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนบนดูเอื้อยเห็ดนะฮะ ห้ามเดี๋ยวมาเอื้อยเห็ดนะน่า มาห้ามก็เห็ดนะแม่ ไม่ ไม่ไม่ อย่าไปเด้อทางนั้นเด้อ
แมว
เอออย่าแมวตาโล
ว้าว นี่ เล่
เออ
เล่น
เออ
จบ
เจอบางคำเด้อซะ ไว้ใส่เจอไว้ไว้ไว้มันเปื้อนนะ น้อย
จบ
มาตัวเอือตาเคียหลุมเหรอ
เนี่ย
แล้วเกิดให้น้องไหม กินยังนะ
โมจิเนี่ยใส่
เอาน้องเด้อก็จะไปเลี้ยงควาย ไปเอาเกิบมาห้ามไป
ว้าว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 อู้ได้เลย
ไปลงมาเล่นน้ำหนักไว้ เจียลงมาไว้ เจ้าหน่อยพอดามาเจ้าหน่อยพอดาหน้ามาจะไปเบิ่งกันหมูหน่อยเนาะ ไปอยู่บ่ เดี๋ยวมาดูหาม เดี๋ยวมาดูฮะ อายเคิน เคินผู้เฒ่าบ่
เป็นอืม
เคินผู้เฒ่าบ่ <laughs> ตามกกเสาซะ ให้น้องอีกนะลูก
ฮะ
ให้น้องอีกนะ น้องไงลังไรยายให้น้องอีกเนี่ยว่าแม่บอกนะ
หยุดหยุดหยุดซื้อกัน อีกเลย
เออน้องสิง่ายหลังมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาแล้วพ่อดามันมาแล้ว เอาน้องขึ้นเลยลูก ขึ้นรถกับน้องฮะ หึ ยังก็ ฮะ เอาเพิด มีในท้องแว่นก่อนนะกดมึงรถ เออเนี่ยเออ หักสีเล็บนะฮะกะมีคือว่าเขาอยากอะไร พอดามาตะเกียวเนี่ยแล้ว <laughs> กำลังเอากันขึ้นรถ ในจักสอบมันนะ
สามสอบ
กิโลบ่จักหยัดนะ
มีสอบหนึ่งโมเต็ม
หยัดแบบกิโล นั่นนี่ได้จักสอบ
มีสอง
บ่พอดากำลังว่ากูว่าอยู่จะนำมันก็อยากมาเบิ่งหมูน้อย นะ
สบายดีเด้อ
บ่มาทำสบายดีป่ะลุงก่อน
สบายดีปะลุงน้องล่ะ
มานี่บาลุงใส่บ่ได้เบิ่งหมู
หยำเด้อเด้ออย่าอื่นเด้อหยำเด้อ อย่าอื่นเด้อ
มึงน้อย
หยำมันแหลกจากอื่น
โอ้ย
สินอนพี่บ่ถาม
ว่ายังก็จะเป็นว่าวพี่น้องเอ้ย
สินอนพี่บ่
มาหามสิมานอนน้ำไผ่ ถางพอด่าถามนะมาหามสิมานอนน้ำไผ่ฮะ
บัดว่าอยู่เฮือนนะแม่บ่ว่าจากเมื่อหาบ้านปัน งานสิเมื่อนอนนำคาบ่เออ นอนน้ำอ่อน
หามสิมานอนน้ำพอด่าบ่ลูก ฮะ
หามหาย แม่บอกว่าหาโมงอาบน้ำให้น้องเด้อร้อยว่าซั่น
ยำแหลกเด้อยำคาคอเด้อ
เออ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 
โดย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  อยากมาเบิ่งหมูน้อยคอยเว้าอยู่เมื่อคืนนี่บ่เกินมือสองมือดอกหกเพิ่นได้อุ้มหมูน้อยเด้มือก่อนน่ะได้จับ โดยสิไปอยู่ดอก
ปากว่าแดกหลาย
บอกมานำทาง
ยิ้มยิ้ม
เทียมมันเลยลูกเทียม เออ
เออกัดเอาไหมลูก อย่ากัดคำใหญ่นะ
ห้ามอื่น
ให้มันคาคอ
ห้ามกินแต่น้ำมัน
โดยโดยสิไปอยู่ดอก
โอ้
เออ ไปพี่น้องไป
เอาน้ำให้น้องกินเลยเด้อลงไปเด้อ
เจ้าบ่ลงนะบ่เนี่ย
แน่กล้วยเด้ เดี๋ยวสิไล่กล้วยลงก่อน หึ ไปใส่ไปเลยวะ ระวังเจือก ทางมันเปื้อนมันพ้นบ่แห้งแล้วมันเปื้อน ย่างเด้อย่างเด้อย่างเด้ อย่างนำทางเด้อ อืออือ กัดเขาอย่าโดน รัชดาหัวเนาะนะ ภาพนี้ไม่ได้เป็นการแสดงไม่ได้ตัดต่อ กัดข้าวจริงๆ ไม่ได้ตัดต่อภาพกัดข้าวจริงๆย่างย่างย่าง คันกูเกี่ยวให้กินบอกกินแล้วระวังเอ อย่างย่างย่าง สี่แม่ลูกพี่น้อง ลูกก็มีแต่ตัวแม่ ย่างย่างย่าง เฮ้ยเฮ้ยใครอยู่นั่นน่ะ จะไม่ได้อัดหรอวะ น่ะจักอัดเห็นย่าง มาย่างย่างย่าง ย่าง ผู้คนเอาน้อง อืม อืมอืม อิ่มน้ำได้กินน้ำลาย ลักลักลักเคาะเคาะ โอ้ยคือดื้ออะไรนะบ่ มันให้กินแล้วบ่ได้กินไร ฮะ <laughs> ปุ๊ น้องก็ไปได้แล้ว บ่ได้ญาติเลยน้องก็ ห่างดีเด้อตกเด้อ <laughs> คนเอาน้อง
แต่เศร้าเฮ็ดหยังจ้ะ
รถใส่ไรน้องไหนลอย หามือน้องสิเข้านะ
เดี๋ยวเขาก็สิเอาลงกันนะเล่น โอ้ย
อย่าเห็นลูกมันสิไหลใส่น้อง
ได้หาหกสิบบาทแล้วมือนะ
เรื่องอะไร
คนดื้อ สินอนบ่หรือสิอันเมื่อมาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย <laughs> คันเมื่อไรพอได้มาส่งเด้อแม่บ่วะ ผู้สิเอากันเด่นเกลือหมู กำลังผสม ห้าม
ไปอย่าไป เดี๋ยวหูพี่น้องเลย
ไม่ต้องให้ลายเด้อมันสะไว้บ่แล้วให้ลายนะ
เดี๋ยวทั้งหมูทั้งไก่
โอ้ยอันกระสอบอยู่นั่นน่ะเห็นแล้วตลอดอันกระสอบอันนี้ สอบอาหารซุมนี่
เออ
อย่าให้ลายลาย โอ้ย
นี่กระสอบที่อื่นดอกกระสอบ อาหารในไก่น้อย
ไก่เนาะเรียกว่า
ไปพี่น้องเลย
คอกสิบินเลย
หอดสิบินแล้วกันหอดย่ำนี่กัน
หามมาเด้อเบิ่งหมูใหญ่ หาตั้งเบิ่งดูเอาตั้งไปคล้องคอบ่ล่ะนะ น้องตกเลยลูก มึงแน่น้องนะ พูด พายบ่หรือคล้องคอนะ เบิ่งเบิ่งไม่อ่อนเบิ่งดูฮะ มันหัดคอบักคำนะอุ้ยเอาให้น้องไหมลูกอ่า คนโซ่เอ้ย เออพายเอา แกเอาบ่อยากพายก็ได้ โตขี้ต้ม โตขี้ต้มน่ะเด้อ บ่เอาเข้าไปลูกบ่เอาเข้าไป พาไว้ตั้งนะ พาไว้คนนู้ ไปย่างไปเบิ่งไป ไปย่าง ไป
นั่นนั่นนั่น
ด้าน มีหมูเล่น อย่าขึ้นเด้ออย่าตกเด้อ มามามานี่มา
อันนั้นของฉันเอา
ให้น้องเล่นให้น้องเล่น อย่าญาติน้องลูกมันวางออกดอก มึงดูเอื้อยกับบริจักสีบได้ <laughs> เนาะ อย่าพาน้องไปได้นะเจ้ามันจะขึ้นมันจะตกฮะ
เป็นสองสามคืน เป็นหนังก็รู้อยู่ เอาเลยเอาหมูออกนี่ มันกระจกของว่านเลย มันได้แต่หมูหมูเดียวเด้อ มันกระจกของว่าน โอ้ยมันจะมาเงาแม่ไม่ลุกก็บ่ได้ เป็นยังเป็นยังของคนบ่จักเนาะ
กินแล้ว
กินวางได้ฮะ
กินเม็ด
เออ ก่อนข่อยสิออกไปเกี่ยวหญ้านะก่อน
ยังไรอยู่บ่น่ะ
ไหลบ่ไหล
เออมันก็คอยห่วยไปเลยเนาะ
ยังไง
มันเป็นน้ำน้องเลยพี่ น้องลูกมันออกบ่เบิด
ลูกมันก็ มานอนพลิกผ้าใหม่แล้วบ่นี่
เออมันเกิด พลิกขึ้นพลิกลงพลิกขึ้นพลิกลง ว่านนี่อาการหนักพี่น้องเอ้ย ลุกบ่ได้
นอนหอดบ่ตีงบ่
ฮอดบ่ติงบ่นิ่งเลย
เจ็บทางใน
เจ็บเลยเนาะลูกมันบ่ออกเลย โอ้ยว่าเขาเราว่าบ่จักพี่น้องเอ้ย
ลูกอืดคาท้อง
ดึงจนเมื่อยเลย
มันบ่ได้เงยคอแนวนี้เมื่อวานนี่นะ นอนเสือบเสือบผับตาขยาขยาอยู่ไปตะกะบะหมอ ลูกหมออืดคาท้อง แล้วลูกออกแล้วก็ไข้แน่แล้วบัดนี้ โอเคพี่น้องมาฮอดนี่ก็สิได้อำลาพระจากแล้วพี่น้องเอ้ยขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สิไปผูกควายก่อน
ได้ พูดแบบโบราณเลย
งัวผูกควายก่อน
แล้วก็ได้เจ็ดแต่โตทำเก้าทำรอบก้อนอย่างนี้ใคร
รอรุ่น มาหน่อยมันสินอนนำบอกก่อนหน่อย
เพราะว่าที่หัดโตนี่ มีกระท่อมน้อยๆนี่นี่
คันมันบ่นอนแล้วพอได้มาส่งเด้อว่าซั่น
ใกล้สิออกเลยเนี่ย
ถือเครื่องมาคักแน่
ที่เช้าเดือนหน้า
เล่นอยู่ เอาน้องเด้อร้อยเขาจะไปผูกควายก่อนเด้อ
ที่เช้าตุลาเนี่ย
เบิ่งน้องเด้อฮะ
ได้ก้อนอยู่มันตรงวันที่เช้ามันก็จะได้อยู่ประมาณที่สิบปลายนะ